สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature ค่ะ พบกับปูเป้ได้ใน Facebook หรือว่า YouTube นะคะสำหรับคลิปนี้นะปูเป้จะพูดถึง บทสวดพระมหาจักรพรรดินะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้จักบทสวดของ หลวงปู่ดูหลวงตาม้าที่เป็นเจ้าของ บทสวดพระมหาจักรพรรดินั้น ปูเป้จะเท้าความให้ฟังนะคะ ถ้าหากใครเป็นศิษย์ของหลวงปู่ดูหลวงตาม้าแล้ว ก็อาจจะรู้จักค่ะ เมื่อสมัยก่อนนั้นนะคะ ปูเป้ก็ยังไม่รู้จักบทสวดของพระมหาจักรพรรดินะคะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ปูเป้นั้น มีความทุกข์ใจมากเลย แล้วก็มี ลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งนะคะ แนะนำให้ สวดบทนี้นะปูเป้ก็ลองสวดดูตอนแรกก็ไม่ค่อยจะอะไรนักหนาแล้วไม่ค่อยจะเชื่อนะคะ แล้วก็ไม่มั่นใจในบทสวดสักเท่าไหร่นะปูเป้ก็ลองสวดดู ประมาณผ่านไปได้สักหนึ่งอาทิตย์นะคะ ถามว่าสวดเท่าไหร่เหรอ เป้ก็สวดสามจบนะ แต่ใครมีมุมานะก็สวดเก้าจบได้เลยค่ะ แต่ว่าปูเป้อะหลังจากที่สวดมาปูเป้ก็ค้นพบนะคะว่า เอ๊ะมันทำให้ชีวิตของเราเนี่ย จากที่มีอุปสรรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตกงานหรือว่าการเงินไม่ดี มีแฟนไม่ดี นิสัยไม่ดี เขาก็จะตัดออกไปจากชีวิตของเราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ และเราก็ได้งานทำได้เงิน มีเงินเก็บที่มากขึ้นจากเป็นมีหนี้มีสินก็สามารถปลดหนี้ปลดสินได้ จนว่า เป้ก็ได้มาซื้อซื้อคอนโดอยู่นะคะ มารู้ภายหลังว่าคอนโดเนี้ย แม่ของเจ้าของที่ขายต่อให้ปูเป้เนี่ยเขาเสียชีวิตในบ้านเนาะตอนแรกอะเป้ไม่รู้หรอกเป้ก็ ก็สวดไปเรื่อยๆนะ จนปูเป้คิดว่าปูเป้ไม่ได้อยู่คนเดียวอะค่ะในในห้องนี้เนอะ ปูเป้มีความรู้สึกว่าปูเป้ใช้ชีวิตอยู่กับใครสักคนหนึ่งอะเพราะว่าเป้มองจากคราบสกปรกทั้งหลายนะคะที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ใช่ของปูเป้ปูเป้ไม่ได้เป็นคนสกปรกปูเป้เป็นคนสะอาดปูเป้รู้ว่า ของเนี้ยอยู่ตรงนี้ถ้าใครเคลื่อนย้ายไปปูเป้จะรู้ นะคะเหมือนสุภาษิตที่บอกว่า หยิบก็ง่ายหายก็รู้ดูก็งามปูเป้เป็นแบบนั้นเลยค่ะใครที่จะขโมยของปูเป้ปูเป้รู้นะว่าเอ๊ะของหายของไปไหนอะไรแบบนี้นะคะ ปูเป้ก็สอบถามเจ้าของบ้านนะที่ขายต่อ ปูเป้อะ ว่า มีใครตายในบ้านหรือเปล่าอ่ะ เขาก็เลิกเลิกลักลักภาวะพะวงเออแบบ เขาเขาจะถามว่าเขาบอกคิดว่าปูเป้รู้ได้ยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เขาก็เล่าเองเลยเล่าโดยที่ไม่ได้ถามปูเป้ก่อนนะเขาก็ถามว่าแล้วจะซื้อ จะซื้อห้องไหมอะไรแบบนี้จะไม่ซื้อห้องแล้วใช่ไหมบอกไม่ใช่ก็คืออยากรู้ว่ามีใครตายอยู่ในนี้หรอเพราะว่าเขายังไม่ได้ไปไหนเลยนะ แต่ว่าตอนเนี้ยเขาไปเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะวันนั้นน่ะเขาก็ได้นำพระมาเชิญวิญญาณไปแล้วนะ ก็เลยถามเขาว่าเขาเชิญถูกหรือเปล่าล่ะ ถ้าหากว่าเขาเชิญถูกอ่ะเขาจะยังอยู่ไหมอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าปูเป้อ่ะสวดมนต์อ่ะเป้รู้สึกได้ถึงเสียงตะกุกตะกักเสียงแบบ ทุบผนังหรือไม่ก็เสียงแบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเหมือนมีคนเดินเนาะพอเวลาเป้หลับอ่ะ เป้ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินนะคะ เป้ก็ สอบถามเขาเขาก็บอก มาว่าเออแม่เขาว่าเสียชีวิตที่นี่เนาะปูเป้ก็ไม่ได้ติดใจอะไรเนาะแต่เขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วนะ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ว่าปูเป้จะบอกว่าค่ะพระมหาจักรพรรดิเนี่ยคาถานี้นะคะเป็นคาถาที่ช่วยปรับภพภูมิวิญญาณนะที่อยู่บริเวณนั้นนะคะให้เขาไปสู่สุคติภพได้นะโดยการสวดของเราโดยความตั้งใจตั้งใจดีตั้งใจสวดเพื่อให้เขาว่ามารับฟัง มารับฟังพระคาถามหาจักรพรรดิที่เราสวด ความหมายของ บทสวดของพระมหาจักรพรรดิอ่ะก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะเหมือนกับประมาณว่าเอ่อสวดเพื่อขจัดอุปสรรคสวดเพื่อ ให้ ให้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 ชีวิตของเราเนี้ยเอ่อไม่มีเรื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับวิญญาณหรือเจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามาเกี่ยวข้องและผูกพัน กันอีกนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าสิ่งที่ทำให้เราเนี้ย มีกรรมหรือว่า ทำอะไรไม่ขึ้นน่ะเป็นเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรของเรานั่นเองนะเราไม่รู้หรอกว่าเราเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้วและเป็นเจ้ากรรมนายเวรใครเพราะเราจำไม่ได้หรอกเพราะว่าเวลาเรามาเกิดอะ ถ้าหากว่าเราจำอดีตได้นี่วุ่นวายกันสุดๆไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะต้องลืมความจำก่อนที่จะมาเกิด ถ้าหากใครได้ศึกษาหรือว่าเออ เหมือนประมาณว่าศึกษาหรือว่า ฝึกปฏิบัติจริงๆอ่ะ มันจะมีอะไรที่เหนือธรรมชาติที่เราจะรับรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะเหมือนองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ ท่านตรัสเอาไว้ว่าเราอ่ะ จะ รู้ได้ด้วยตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีใครรู้กับเรา นอกจากว่าเราทำเอง เราทำทานเราก็ได้ เราเสียสละทรัพย์ให้เขาใช่ไหม เราก็ได้ทรัพย์กลับคืนมา เราทำบุญก็คือประมาณว่าเมื่อต่อต่อไปในชายในภายภาคหน้าชาติหน้านั้นนะคะ เราก็จะมีรูปงามเป็นทรัพย์นั่นเองค่ะ ส่วนพระมหาจักรพรรดิคาถานี้ก็คือช่วยให้เรานั้น ปรับภพภูมิวิญญาณที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร ไม่ให้มาแวะข้องเกี่ยวหรือให้เขาอโหสิกรรมให้กับเรานั่นเอง แล้วแต่ว่าเขาโกรธเรามาก เขาโกรธเราน้อย ถ้าเขาโกรธเราน้อย เขาก็จะไปไว ถ้าเขาโกรธเรามาก เขาก็ยังสิงสู่เราอยู่ ไม่ได้ไปไหน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้ความพยายามนะคะ สิ่งที่ทำให้เรามีกรรม มันเกิดจากการกระทำที่เราทำไว้ในอดีต ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าอดีตที่ผ่านมาของเรานั้นน่ะ เราได้ทำอะไรไว้ เพราะฉะนั้นเราต้องสะสมกรรมดีที่เราเกิดเป็นมนุษย์ และเราได้มี มีบุญที่ได้พบกับองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และจะได้พบกับพระศรีอานในอนาคตการเบื้องหน้า สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าพระพระคาถามหาจักรพรรดินั้นศักดิ์สิทธิ์อย่างไร ลองไปสวดนะคะ บทสวดนั้นมีเยอะแยะทั่วไปในอินเทอร์เน็ตใน Google Search ได้เลย และก็นำมาสวดกัน ปาฏิหาริย์ของปูเป้มีเยอะแยะมากมายในการที่ว่าสวดคาถานี้ทำให้ปูเป้นั้น เจออะไรแปลกๆใหม่ๆ หลายอย่างมากเลยค่ะ อย่างเดจาวู เดจาวูก็ประมาณว่าเราสามารถไปในอนาคตก่อนแล้วก็กลับมา พอเราเจอใน เอ๊ะ เรื่องราวแบบนี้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 นะ คือเป็นเรื่องราวที่เราอะเคยเกิดขึ้นมาแล้วนี่นาก็จำได้ว่าเราเคยเหมือนแบบเคยอยู่ในเหตุการณ์เหตุการณ์นี้มาแล้วอะไรทำนองเนี้ย เขาก็เลยเรียกว่าเดจาวูนั่นเองนะคะ และเกิดว่าใครมีอุปสรรคหรือว่าดวงตกความรัก ก็แนะนำให้สวดคาถาพระมหาจักรพรรดิเนี่ย รับรองช่วยคุณได้ และก็สวดคู่กับคาถาเงินล้านด้วยยิ่งดีนะคะ มันจะทำให้คุณนั้นน่ะมีทั้งโอกาสและก็เงินทองเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วเป้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีนะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ